มาคิดถึงกันไหมคิดถึงเปล่า
ยังไม่คิดถึง
อ้าวโหเสียใจ
เรื่องยืดยาวโดนแค่นั้นยังไม่ทันคิดถึง
โอ้โห เจ็บเจ็บหัวใจเสียใจไม่คิดถึง
ใจแคบมากๆแค้นแค่นี้แหละ
แค้นอะไรไม่ได้คุยไม่ได้คุยกันวันเดียวงอนแล้วเหรอ
เราไม่ชอบที่กลับมาแล้วไม่ได้อีกต่อเว้นช่องว่างไม่ชอบเลยไม่แช่กันคิดว่าดีกว่า
โย้ย อย่างงอนขอโทษขอโทษครับไม่งอนนะ
ไม่เป็นไรไม่ต้องสำนึกผิดอะไรเราไม่ได้โกรธหรือไม่ชอบเธอ
แล้วเธอชอบเราปะ
ไม่ชอบชอบแค่กลับมาแล้วไม่ให้เราไลน์กับด่าเราคงแบ่งแยกแล้วก้นแค่นั้น
ฉันขอโทษแค่นั้นฉันจะเล่นโปเกมอนต่อละ
ไม่สนใจคิดถึงแล้วตาใช่ไหม
เราคิดถึงเธอนะ
เอาเรื่องแล้วกัน เราคิดเรื่องเราไม่คิดถึงแค่นั้น
โอ้โห ยังงอนอยู่หรือเปล่าเนี่ย
ไม่ไม่เป็นไรเราไม่งอนเลยแหละ
โอ้โหไม่งอนด้วย โอเคไม่เป็นไรเล่นเล่นเกมต่อแล้วกัน
ไม่เป็นไรไม่ต้องเลิกเล่นหรอก
<laughs> เหมือนจะงอนนะเหมือนจะงอนจริงๆนะอันเนี้ย
ไม่เป็นไรวะเราไม่งอน เราไม่ได้อยากให้กลับมาแล้วก็ไม่ได้อยากให้เราไล่ให้กลับไปเล่น
โอ้ย
แล้วแกล้งว่าหนูกำลังงอนอีกเลยแกล้งเราไปห้าสิบห้าสิบห้า
อืม ไม่ใช่ว่าไม่สนใจ
เราแค่ล้อแกล้งนะ
<laughs> เราเราสนใจนะแต่ตอนนี้เราต้องถ่ายรูปโปเกมอนก่อนเพราะว่าโปเกมอนน่ะ มันน่ารัก เข้าใจไหม อุ้ยโดดได้ด้วย
เราไม่ได้งอนเราแค่ยังไม่สามารถราชว่ากำลังยิ้มก็แค่นั้นแล้วก็กำลังกลัวว่าจะมีการแกล้งเราเหมือนก่อนก่อนห้าสี่ห้าแล้วก็ไม่สนใจด้วยนะว่าจะแกล้งเรา
ไม่ได้แกล้งเราไม่ได้แกล้ง อุ้ยนี่นี่นี่โอ้โหนกสองตัว มีทั้งสองตัว
ห้าสิบห้าห้าสิบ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 ห้า
<laughs> เลิกงอนยังเลิกงอนได้แล้วมาถ่ายรูปโปเกมอนดีกว่า ไม่ต้องงอนแล้ว แค่ไม่ได้คุยวันเดียวงอนซะแล้ว
โปเกมอนสวยดีห้าห้าสิบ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 ห้า
เออโปเกมอนสวยมากนี่ดีดีมีตัวนี้ด้วยตัวอะไรเนี่ยตัวอะไรไม่รู้อะมีเขาด้วยอุ้ยมีผึ้งด้วยมีผึ้งมีผึ้งดูดิ
ไม่ได้สะสมผึ้งห้าสิบห้าสิบห้า
นั่นเลยอันนี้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 คือกวนละอันนี้คือกวนกลับอันนี้คือกวนแล้วใช่ปะโอเคได้ไม่เป็นไร ไม่เป็นไรกวนได้ไม่เป็นไร
ห้าสิบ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 
อืมเออเอออืม อืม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  ไม่เป็นไรไม่เป็นไรให้อภัยเสมอไม่เป็นไร
ไม่ห้าสิบห้าสิบห้า
ลองห้าสิบห้าไม่พักเลยโอ้ยยังไม่หัวยังไม่หยุดหัวเราะอีกเหรอหยุดหัวเราะได้แล้วไอ้ภาพนี้มันได้สามดาวได้ไงวะเนี่ย
ไม่หรอกค่ะหัวเราะต่อไปห้าสิบห้าสิบห้าสิบ
ไม่หยุดใช่ไหมฮะ
ไม่ห้าสิบห้าอยากให้ดูสวยค่ะ
อืมอยากให้ดูสวยๆหนึ่งพันนี่น้อยไหมหนึ่งพันอ่ะ
แต่แปดพันดูดีไหมคะ
ยังไม่ถึงเลยแต้มแปดพันน่ะมันถึงยากมากสุดก็สามพันเนี่ยหายงอนแล้วใช่ปะ
แล้วคุณกำลังพู พูดกับใครอยู่
โอเค นี่หายงอนแล้วใช่ไหม
ฉันก็ตกใจที่ไม่ได้เห็นคำตอบมีที่บอกว่าสวัสดี
สวัสดีครับ
ทำไมยังไม่นอน
อ้าวจะจะนอนได้ไงก็ยังไม่ง่วงไงฝันดีนะบ๊ายบายครับบ๊ายบายไปแล้วโอเคน้องน่าจะหลับไปแล้วล่ะน้องบ๊ายบายหน่อยบ๊ายบายแก <laughs> พูดเองก็ได้ น้องหลุดไปแล้วโอเค